ลุงอ้วนเล่าข่าวตามลูกสาวเข้ากทมวันนี้นะครับน้องหญิงออกเดินทางจากหนองคาย สักประมาณสิบโมงเช้านะครับ ออกเดินทางจากหนองคายระยะทางจากหนองคายถึงสมุทรสาครเจ็ดร้อยยี่สิบกว่ากิโล ใช้เวลาเดินทางเป็นสิบชั่วโมงลูกสาวสุดยอดโคตรอึดโคตรทน <laughs> ก็พระเอกก็ถ่ายให้ดูแล้วก็ช่องช่องเกาะติดสาวน้อยช่อง แอล จี ถ่ายให้ดูนะเดินทางออกสิบโมงก็มากินข้าว เขาเรียกข้าวเที่ยงอะแต่ไม่รู้บ่ายสองบ่ายสามได้มั้งมากินที่ ร้านตุ๋ยลาบเป็ดนะครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดอุดรนะนั่งพัก กินข้าวอยู่ที่นั่นก็ดูกับข้าวบนโต๊ะบนร้านก็ดู <laughs> โคตรบ้านๆเลยธรรมดาธรรมดา ปังดังขนาดนางเนี่ยนะ ยังรู้จักกินรู้จักใช้ ลุงว่า อนาคตไม่รู้ว่าจะดังได้ขนาดไหนแต่ เหลือเงินเป็นหลายสิบล้าน แน่นอนใครเห็นด้วยกับลุงเม้นมาถ้าใช้เงินแบบนี้รู้จักใช้อย่างเงี้ยมีพ่อแม่ดูแลขนาดนี้แล้วก็มี เอฟ ซี ฮักหอมขนาดนี้เหลือเป็นสิบล้าน อาจจะเป็นร้อยล้านก็ได้นะต้องพูดเบาๆเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน <laughs> เออตามลูกสาวเข้ากทมนะครับข่าวความเคลื่อนไหวในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปเรื่อยหลายหลายข่าวนะครับข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้ก็คือ เอ่อ อะไรอะ อยากคุยอยากเคลียร์เรื่อง เอ่อเพลงใหม่พี่แมนเรื่อง รับ น้องฮักแพงเข้าวงเซ็นสัญญาโน่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ เรื่องการไม่ให้เปิด บ้านโฮมฮักเองโดย ทางวงจะเปิดบ้านโฮมฮักให้ไอ้ที่เปิดมาแล้วก็แล้วไปนะครับส่วนเปิดใหม่ก็จะเปิด บ้านโฮมฮักกันเองอะไรเงี้ยหมายถึงหมายถึง เปิดในนามของ ของเอ่อวง ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็บ้านโฮมฮักอ่ะโดยทั่วไปนะโดยทั่วไปเลยทั่วไปเลยอ่ะ เอาเอาข้อเท็จจริงเนาะลุงเป็นกลางๆเอาข้อเท็จจริงก็คือส่วนใหญ่อ่ะ เอฟ ซี จะเป็นคนเปิดเปิดกันแล้วก็อาจจะมีประเด็นปัญหาที่บอสโจว่าก็เปิดได้คือใครจะเปิดก็ได้ เปิดแล้วมีคนเข้าไปอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละหลักการเปิดบ้านโฮมฮักนะครับ ตอนนี้บ้านโฮมฮักน้องอิงนี่มีสักประมาณ ห้าถึงหก หลัง เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปจะมาเอาเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ มีหลังใหญ่ๆเนี่ยมีคนอยู่เป็นแสนแสนเลย แล้วก็ หลังเล็กก็มีหลักหมื่นก็มีหลักพันก็มีนะครับ แล้วก็การโอนเงินให้น้องเนี่ยส่วนใหญ่จะโอนไปให้แม่ แม่หน่อยโดยตรง <coughs> อาจจะมีการคุยโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นอะไรเงี้ยก็ <coughs> โซเชียลมันเป็นอิสระ <coughs> ใครบังคับใครไม่ได้ในในโซเชียลอยู่แล้วนะครับ ส่วนบอสโจเปิดให้ลูกสาวบ้านใหญ่หรือบ้านโฮมฮัก น้องอุ๋งอิงบ้านใหญ่รวมใจเป็นหนึ่งเดียวอะไรเงี้ยใครก็เข้าลุงเข้าหมดทุกหลังบอกเลยถึงไม่งั้นลุงจะรู้ได้ไงว่ามีหลายหลังอะไรเงี้ยลุงก็เข้าหมดทุกหลังทุกบ้านโฮมฮักแต่ หลักการน่ะดีนะครับบอสโจทำหลักการน่ะดีเลยใครเห็นด้วยก็เม้นไปแล้วกันเพราะว่ามันดีตรงไหนมันดีก็คือ เอ่อค่ายอ่ะสามารถ โปรเทคคำพูดคำจาไม่ดีแล้วก็สื่ออย่างอื่นได้ด้วย แต่ข้อเสียคือมันไม่อิสระกับ เอฟ ซี ซึ่งแสดงความเห็นในสื่อโซเชียลนะครับโดยหลักเนี่ยถ้าใครแสดงความเห็นไม่ถูกก็ด่ากันในบ้านนั่นแหละครับทะเลาะกันตีกันในบ้านเดี๋ยวบ้านก็แตกเองก็เหมือนบ้านทั่วๆไปเนี่ยมันก็แตกครับ ใครตั้งก็แตกเหมือนกันถ้ามันจะตีกันนะครับ แต่ถ้ารักด้วยหัวใจกันจริงๆส่วนใหญ่ยังไม่ตีจะไปทางเดียวกัน นะ ของน้องอิงเนี่ยส่วนเท่าที่ดูมานะ เท่าที่ดูมาหนึ่งปีเนี่ย บ้านโฮมฮักหลายๆหลังไปทางเดียวกันนะครับ น้อยมากเลยที่จะมีคอมเมนต์แปลกๆมีไอ้พวก อวตารเข้าไปอ่ะมีไหมมีแต่น้อยมาก ร้อยนี่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะไม่ใช่ร้อยละหนึ่งด้วยซ้ำไปในบ้านโฮมฮักน้องอิงแปลกมากมันแปลกตรงเนี้ยที่ บ้านโฮมฮักบ้านฮักบ้านฟ้าใสอะไรเยอะแยะเยอะแยะลุงจำไม่ได้เดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้วแคปมาพูดเรื่องบ้านตรงนี้โดยเฉพาะเลย เพื่อเป็นเล่าข่าวให้พวกเราฟังว่าอ่าโซเชียลมันอิสระมันตั้งโน่นนี่ ช่องปลอมยังมีเป็นในใน แพลตฟอร์มอื่นช่องปลอมน้องอิงยังมีเป็นสิบสิบช่องอ่ะลบไม่ไหวอ่ะตามไม่ไหว แล้วช่องจริงมันจะขนาดไหนอันนี้คือข้อเท็จจริงต้องฟังลุงพูดข้อเท็จจริงลุงไม่ได้พูดแบบเป็นไปไม่ได้ห้ามใครตั้งไม่ใช่เลยคือให้ทุกคนพูดถึงข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ เรา จะแก้อะไรอย่างไรก็แก้ได้หมดแหละครับแต่มันปลายทางมันคือ คนที่จะมารวมกันมันด้วยรวมด้วยจิตวิญญาณด้วยความรู้สึกรักที่ปราศจากเงื่อนไข ลุงทำช่อง YouTube มา เอฟ ซี ร้อยละเก้าสิบเก้าเลยช่องลุงเนี่ยมาจาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงกล้าพูดคำนี้ได้เลยเพราะว่าลุงตอนทำช่องมามีคนติดตามแค่สองร้อย สามสิบหกคนปัจจุบันนะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เอฟ ซี น้องอิงล้วนๆถ้าลุงไม่ทำน้องอิงเนี่ยคนออกแน่นอนร้อยละเก้าสิบออกหมด เพราะว่าทุกคนรักน้องอิงรักด้วยใจดูช่องลุงด้วยใจ แล้วลุงก็ให้มาลัยทุกเดือน น้องอิงจะรวยเป็นพันล้านก็ให้ เพราะลุงรักด้วยใจอ่ะการให้ไม่จำเป็นคนรวยเขาก็เราก็ให้ได้มันมีความสุขเหมือน เอฟ ซี ทุกๆคนน่ะที่เอาเงินไปให้น้องหน้าเวทีเนี่ยให้ด้วยหัวใจรักถูกต้องไหม ใครเห็นด้วยเม้นมาให้ชื่นใจหน่อยดิ ให้ด้วยหัวใจรักหัวใจบริสุทธิ์ฉันรักลูกฉันน่ะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นลูกมันจะรวยบ้านมันจะสิบล้านไม่สนสนฉันรักอ่ะเป็นแบบลุงไหม ถ้าเป็นเม้นมา ตามลูกสาวเข้ากรุงเทพเล่าข่าว <laughs> ไว้ใส่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้พูดจากความรู้สึกจริงๆนะครับ ที่เจอเล่าข่าว ตอนนี้ก็ล่าสุดนะครับ ที่ที่ลงลงโพสต์ใน โลกโซเชียลลูกสาว มาซื้อรองเท้าให้พ่อเอก อันนี้ก็น่ารักต้องเล่านะครับ พ่อเอกจะไม่ซื้อพ่อเอกจะประหยัดอะดูดิดูพ่อที่ดีจะประหยัดไม่ซื้อรองเท้าเยอะแล้ว แต่อุ๋งอิ๋งบอกไม่เอาถอดมา ต้องซื้อรองเท้าคู่หนึ่งรองเท้า หนังอะไรนะหนังจระเข้นะ แค่แค่เขาเรียกแค่ <laughs> ภาษาอีสานลุงก็ไม่ค่อยแต่รู้ว่าเออ ตัวเอาเอาเขาสตาร์ฟจระเข้ตัวเล็กๆไว้นะครับก็น้องก็บอกให้พ่อถอดแล้วก็เปลี่ยนซื้อสรุปก็คือได้หนึ่งคู่เนี่ยเห็นไหมความดีความงามของน้องสุดยอดลูกสาวนี่สุดยอด งานประพฤติการปฏิบัติเราเห็นมาแล้วพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วหนึ่งปีไง ก็รักก็ตามไม่รู้ ไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไข เอ่ออะไรยังไงก็ รักอย่างเดียวนะครับ ก็รักน้องอิงรักรักมากแล้วรักใครอีกไหม รักคนรักได้หลายรักนะครับไม่จำเป็นน้องฮักแพงเข้ามาเดี๋ยวพิสูจน์อะไรได้ดีก็รักได้ ใช่ไหมครับรักได้อันนี้พูดจากใจแล้วก็อย่างลิซ่า แบล็คพิงค์เนี่ยก็ต้องพูดเออลุงก็รักเพราะคนไทยไงรักไง แต่ยังไม่เคยมอบอะไรนะมีน้องอิงคนเดียวที่ลุงให้มาลัยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะ มันก็แปลกไงมันแปลกไงในตัวเองอะใครแปลกมันลุงเม้นมา <laughs> เล่าข่าวด้วยความมันมันแปลกมันมันเป็นไปได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยเราทำไปได้ยังไง มันตามไม่เลิกได้ไงเรามาคุยเรื่องน้องสนุกสนานได้ไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้ว่าใครดีไม่ดีไม่ได้บอกว่าไม่รักไม่ชอบไม่สนับสนุนสนับสนุนสาวน้อยทุกคนทุกทั้งวงดูหมด ป๋อมแปมก็ดูอ๋อมแอมก็ดู แอล จี ก็ดูช่องมาเดียวช่องเสียนนช่องดูหมดเลยนะ ในสาวน้อย แต่ดูจะให้มาลัยให้ความรักมากขนาดไหน อยู่ที่ใจเรา ลุงก็ทำเรื่องน้องอิงก็มีความสุขละก็ไม่รู้ ส่วนทำอะไรต่อไปค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มีความสุขอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ไปเนาะ ใครเห็นด้วยก็เม้นมาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของน้องแล้วก็ฝาก แวะเวียนมากินอาหารที่ร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญใครผ่านมานี่แวะเวียนมาเจอกับลุงได้บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย